ลังของผมทั้งตัวมันก็จะเข้าไปอ่ะเดี๋ยวหันหลังมานะพี่นะเดี๋ยวอัดพลังให้พี่ผู้ชายฝั่งขวาแล้วกันพี่ผู้หญิงฝั่งซ้าย อ่ะ อัดพลังให้นะ นี่เวลาผมอัดพลังเนี่ยผมนึกถึง พ่อผมสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้าองค์แรกแล้วเบื้องบนทุกองค์เลยให้อัดพลังลงมา และบุญกรรมฐานผมด้วยแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมแขวนคออยู่ในตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆัง หลวงพ่อปานเนี่ยนะ เยอะเยอะแยะไปหมดอ่ะดีไหม อัดพลังเข้าตัวไป เออ เอ้าให้รวยๆทั้งคู่ อ่ะพี่ผู้ชายให้ทำอะไรพิเศษไหมพี่ผู้หญิงพี่ผู้ชายจะเป็นตรงไหนเจ็บตรงไหน
คือหมอหาโรคไม่เจอครับน้ำหนักลงมาเจ็ดโลแล้วครับตอนนี้
อ๋อ อ่ะ
ก็คือแล้วก็มีลมเบียดตรงหัวใจอะครับ
เออ
เขากลัวเป็นกรดไหลย้อนครับ
เออ
แล้วก็เวียนหัวตลอดเวลาครับ
อ่ะแล้วพี่ผู้หญิง เป็นเป็นอะไรกันแฟนกันหรือเปล่า
เป็นพี่ที่ทำงานครับ
เป็นพี่ที่ทำงานพี่ผู้หญิงเป็นไร ปวดหัวข้างเดียว อ่ะเดี๋ยวตรวจให้นะ ผมไม่ใช่หมอนะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเลย ขอให้หอม เดินมา
อาการเป็นไงพี่ผู้ชาย
หายเวียนครับ
ฮะ
หายเวียนหัว
หายเวียนแล้วนะ
ครับ
พี่ผู้หญิงดีขึ้นยัง ดียังไง
เบาค่ะ
เบาเลย เท้ามีประโยชน์บ้างไหมเนี่ย ใครคิดว่าเท้าผมจะมีประโยชน์เนี่ย
นี่ นี่ครับ
ฮะ
อืม
ผมเอาเท้าวางแตะเฉยๆผมไม่ได้ทำอันตรายพวกพี่นะ อันนี้ไม่ถือใช่ไหม
ไม่ถือครับ
แล้วผมอัดพลังให้เนี่ยตอนนี้ร่างกายพี่รู้สึกดีไหม
ดีครับ
พี่ผู้หญิงดีไหม ดีแล้วนะก็ไปทำบุญ คนละร้อยก็พอวัดไหนก็ได้ ชำระหนี้สงฆ์อะพี่นะอุทิศงูพญานาค ผีปอบแล้วก็ อะไรอีก อสุรกายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดแค่นี้พูดแค่นี้พอแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากเราอ่านเสร็จนึกในใจก็หย่อนลงตู้ชำระหนี้สงฆ์ไปคนละร้อยคนละร้อย ร่างกายเราก็จะดีขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะพี่นะ
ครับ
ถ้าโชคดีเจ้ากรรมเขาก็ไปเลยใช่ไหม อย่างน้อยก็เบาบางอ่ะเข้าใจไหม เออ เนี่ย ร่างกายพี่ผู้ชายตอนนี้ศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
น่าเป็นแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผู้หญิงได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เท่ากันค่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณ เท่าไหร่นะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ้าวก็ดีแล้วเห็นไหม อ้าวโชคดีนะคุณนะเดี๋ยวผมพรมน้ำมนต์ให้ รวยรวยเยอะๆ มาใส่รวยกันทุกคนอ่ะดีไหม เออ เขาเดินทางกันมาไกลนะโชคดีนะพี่นะ